สวัสดีครับพี่น้องพอเฮาเลาะเล่นกินเอาผมมาทานพี่น้องพูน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 
ครับ
ไปหายังพอ
หาต่อ กำลังบาดต่อครับ
นี่ครับพี่น้องว่าทั้งพี่บานนี่ นี่ครับที่เด็ดครับอัดตะไลครับพี่น้องนี่ แต่ว่ามันทอมันเก่านะครับ ตัวนี้เนาะเลาะเล่นกินเข่าไว้ร้ายนะครับ แล้วก็ เตรียมไว้ดนนะครับ แล้วลองอัดเบิง เทพอัดนะครับมือหนาแข้งพี่ แรงเลยแต่ว่าข้างในมีสังกะสีครับพี่น้องแต่ว่ามือนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นบั้งไฟหางนะครับ หัวเปิดครับนี่ มีแต่มือเลยครับเพราะว่าเจาะเถื่อดออกนะครับเพราะว่ามันเปิดหัวมันจังเบานะครับ พี่เทพเพิ่นจะเฮ็ดหางห้าสิบเซนบ่พี่
หางเจ็ดสิบ
หางเจ็ดสิบนะครับสูตรหางเจ็ดสิบเพิ่นว่าบั้งไฟยาวเท่าห้าเซนนะครับพี่น้องนี่ใส่หางเจ็ดสิบเซนนะครับเดี๋ยวเฮาไปลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นรอชมน้ำกันพี่น้องฐานจุดนะครับ
<laughs> เอาละ
ครับพี่น้องฮอดฐานแล้วนะครับนี่ให้ร้านหน่อยถือนะครับ เป็นไงครับบั้งไฟมากอยู่ครับ
มัก
มากแห้งวะ
มักแห้ง
แห้งซ้ำใด
แห้งซ้ำหนึ่งแหละ
<laughs> อยากเฮ็ดเป็นบ่
บ่อยากเฮ็ดเป็น
ฮะ
บ่อยากเฮ็ดเป็น
อ้าวเมื่อวานเนี่ย อยากเบิ่งบ่บานนี่
เบิ่ง
จูดบ่
จุด
นี่ครับพี่น้องฮอดแล้วนะครับนี่ไปห่อย่างไว้พุ่น ถือดีๆที่เราบั้งไฟนะแบกเอา เอ
เหมือนคนถือ
อ
อาร์ พี จี อ่ะ
<laughs>
ยิงคนตั้ง
สี่ <laughs> ไปเฮาแบกย่างไปบ้าน
โอ้โห สิไป สิไปตั้งไหนอยู่วะยาย ให้หน้าไปตอนละบอก
อืม นี่ครับพี่น้องมือแบกบั้งไฟเข้าฐานนะครับพี่น้องนี่ ฝึกไว้นะครับนี่ แต่ว่าการละเล่นก็ให้อยู่ไกลนะครับแต่ว่าตอนม้อนจุดก็ให้ถือได้นะครับ ตัวนี้เป็นบั้งไฟขนาดยี่สิบห้าเส้นนะครับท่อนิ้วนะครับหางเจ็ดสิบนะครับ เทียบน้องหอยเสียบอย่างเดียวครับพี่น้อง มันมีนอนนะครับรุ่น ตัวนี้จะเป็นมือตะไลนะครับนี่ เป็นมือท่านสามนะครับพี่น้องล่ำเดียวนะครับ แท่งหูสองเล็กนะครับหามิลกับแปดมิลครับ ลองเบิ่งสิไปได้บ่ จะว่าขึ้นบ่จะว่า
ขึ้น
ฮะ
ขึ้น
เจ้าคือจักเจ้าว่าในเบิ่ง โตลงโตมได้คันบ่ขึ้น ลงวะ
อืม
เอาเจ้าลงโตมได้คันบ่ขึ้น ลงวะ
ตะกี้ก็เคยอยู่แต่ตะกี้ก็เคยจุดมันก็คืน
ว้าว <laughs> อยู่อยู่ไสเบิ่งอยู่ไส
อยู่ป่า
ฮะ
ป่า
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย รักร้อนนะ
นิ้วนิ้วแบวไฟมานิ้ว
นี่ ฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมทานนะครับ คนเดินดงรอปลาคนก็มาพี่น้อง
มาทานครับ
ใครอยากได้นกเขานกตัวนะครับมีเบิดนะครับ เอาไปเบิ่งในช่องเพิ่นนะครับคนเดินดงรอปลานะครับสายนกเขานะครับนี่ ต่อดินต่อพะเนียดนะครับ เป็นไงครับมื้อนี้เป็นตะได้จักวีครับ ฮะ ขึ้นบ่ของไฟ
ขึ้น
สามร้อยสามสิบบ่
เออ
<laughs> นี่ครับเป็นวงไฟขนาดท่อนิ้วความยาวยี่สิบห้าเส้นนะครับร่องบอกไม้นะครับ ว่าจะอัดตะไลพี่น้องนะครับมัน
ส่งให้จัดส่งให้ดีเฮา เก่งเฮามัน
<laughs>
มาตรฐานอยู่
ว่าสิว่าสิอัดเป็นตะไลนะครับแต่ว่าทอมันเหล่านะครับพี่น้องก็เลยเอามาเทศบังไฟหางจุดให้เบิ่งนะครับ
เออ เออ
นี่ครับ จะเป็นจังไดครับผมมื้อนี้
เออน้องก็จัดส่งคือกันน้องก็ได้
นี่ เด็กสางเด็กสาง มักบองไฟ
มัก
มักแห้งบ่
แห้ง
แห้งซ้ำใด
แห้งมึงลายหนึ่ง
<laughs> นี่ครับสิจุดให้ร้านเบิ่งนะครับ
สัมผัสหมอหน่อยกันนั่น
เป็นไงเสียเตี้ยมากอยู่บองไฟ ฮะ ไปเอาขึ้นฐานนิ้ว
จัดจัด
เหนียวใส่หางใส่ยกขึ้นเฮ้ยนั่นละ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ตัดบ่ว่ะ
มาตรฐาน
เฮ้ยเอาออกก่อนไว้เดียว
เนี่ยจะปล่อย <laughs>
โอ้ย ว่าได้ช่วยเจ้าไว้สักก้อนหน่อยว่ะ
จับไปสักวัน
ว่ามักจะพ่อว่างไหมเว้ย
หามว่างคันมากนะ มากแห้งว่าของไฟ
มักแห้ง
แห้งคักบ่
อืม ใครมาอยากจะปล่อยมือจังไดค่ะ
นี่ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศการสิปล่อยบั้งไฟนะครับขนาดท่อนิ้วนะครับหางเจ็ดสิบเส้นนะครับ
ตลาดปล่อยมือ
เป็นบอกไม้ที่จานโดส่งมานะครับ
เออแต่พ่อท่านได้บอกให้ปล่อย
นี่ครับลำโตครับผม หัวเปิดครับ เปิดหัวล่อเลยรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้เทียบกำลังล็อกหางนะครับ เสียนนิ้วเพิ่นจับให้นะครับ
โอ้ เยอะมากเลยโย่
เดี๋ยวรอลุ้นรอชมพี่น้องจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับพี่น้องเรดาร์เสียเตี้ยนะครับนี่ เรดาร์เขาพร้อมทำงานแล้วนะครับ เป็นไงเนาะอาจารย์ของไฟไหมหัวใจล่ะ ของไฟหัวใจครับ <laughs> หัวใจครับของไฟของอันนี่ <laughs> เหลี่ยวมา ตัวนี้เขาจะจุดแบบใส่นะครับพี่น้องจุดหลอดนะครับ เทปอลูมิเนียมนะครับพันใส่เขียวนะครับใส่เขียวตัวนี้กะเนี่ย <laughs> โอ้ย เส้นละยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง ทักไปทั้งเพจล้อเล่นกินเดอร์ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ เส้นหนึ่งยี่สิบบาทนะครับนี่ เนี่ยต่อต่อไฟนะครับพี่น้อง หอยเทียบน้องหอยลิ้นจำใดนะครับ หางสูตรอยู่บ่ลูกพี่
สูตรอยู่สูตรอยู่
สูตรจับใส่รวด
สูตรจับเสลวดเขาเอิ้นจับตอก
บั้งไฟบังนี่นะครับสร้างสรรค์โดยเทพน้องหอยนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดท่อนิ้วความยาวยี่สิบห้าเส้นนะครับพี่น้องหางเจ็ดสิบนะครับ เป็นบอกไม้ของจานโดนะครับว่าจะอัดตะไลนะครับ แต่พอได้เป็นบั้งไฟหางนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเปิดหัวนะครับ ขอให้ทีมงานจงโชคดีนะครับขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาพี่น้องได้หลายๆนะครับ เทพน้องหอยสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง มาตรฐานของการเดินทาง เทียดบนบ่
ลาง
ท่าเดียวพี่น้องท่าเดียวพี่น้องเรดาร์เสียเตี้ยนะครับนี่ เรดาร์เขาพร้อมทำงานแล้วนะครับ เป็นไงเนาะอาจารย์ของไฟไหมหัวใจล่ะ ของไฟหัวใจครับ <laughs> หัวใจครับของไฟของงานนี่ <laughs> เหลี่ยวมา ลิ้นจำได้
ไปฮอดพื้นปั๊บมันแพ้กันลงอ่ะ
ลิ้นจำได้ โอ้ยท่าเดียวครับบ่มีเมียบเลย สามสองหนึ่งตุ๊บ เป็นไงครับผมเถือดดอนบ่
เถื่อนดอนปดแล้วครับนะว่า
ไปได้คือเก่านะครับ
ไปไหนเอาเกือบบ่รอดแล้วเว้ย
ไม่มีปัญหานะครับพี่น้อง
เงียนขนาด
เอานี่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์เร็ว
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง
ก็ได้ยิน
ซ่องยังล่ะ
ช่องห้วยสอน
<laughs> ซ่องล้อเล่นกินนั่นตัว
ช่องเลาะเล่นกิน ขอบคุณกับผมมาทาน
เอาครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับ ในการเล่นบั้งไฟเนาะ
ในการเล่นนกไฟเนาะ มาทาน ขอครับอื่นนะครับผม สวัสดีครับ มาทาน